สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออก เก้าสี่หนึ่ง เก้า สองตัวบนสี่หนึ่งเลขท้ายสองตัวล่างศูนย์หก ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหกเก้าสี่ สองตัวบนเก้าสี่เลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดห้าและผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสาม สาม ห้า สองตัวบนสาม ห้าเลขท้ายสองล่างศูนย์หกนะครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดล่าสุดครับมาสรุปนะครับเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับผมได้นำเลขท้าย สามตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออกหกเก้าสี่ครับมาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมได้นำเลขหกนะครับหลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณนะครับ ได้เลขเด่นจากสูตรที่ผมได้คำนวณมาแล้วครับสี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณได้ครับหนึ่งห้าหกเก้า หนึ่งห้าหกเก้าหลักสิบครับนำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณและสี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณได้ครับมีสามห้าแปดศูนย์ สามห้าแปดศูนย์และหลักหน่วยครับผมได้นำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณและสี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณได้ครับมีห้าเจ็ดแปดศูนย์ ห้าเจ็ดแปดศูนย์นี่คือเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย หวยฮานอยงวดประจำวันที่ห้าธันวาคมครับมาดูชุดสองตัวบนครับในชุดสองตัวบนผมนำหลักสิบสี่ตัวสามห้าแปดศูนย์จับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับห้าเจ็ดแปดศูนย์จะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับ สามวางหลักสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ ห้าวางละสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ห้า ห้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปดวางละสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว ได้แปด ห้า แปด เจ็ด แปด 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 ศูนย์ครับศูนย์วางละสิบครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ รวมทั้งหมดครับในชุดสองตัวบนสิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงๆครับส่วนชุดเด่นครับ ผมก็จะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูครับมาดูที่หลักสิบครับหลักสิบสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับสาม ห้า แปด ศูนย์ครับสาม ห้า แปด ศูนย์ดึงสองตัวครับดึงเลขห้าครับดึงเลขห้าและดึงเลขแปดวางที่หลักสิบนะครับ หลักหน่วยสี่ตัวนะครับ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ครับห้า เจ็ด แปด ศูนย์ดึงสองตัวครับดึงเลขเจ็ดครับดึงเลขเจ็ดและดึงเลขแปดครับวางที่หลักหน่วยครับในชุด สองตัวนะครับเด่นผมก็จะนำหลักสิบสองตัว ห้าและแปดครับจับคู่หลักหน่วยสองตัวเจ็ดและแปดครับจะได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีห้า เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด แปด แปด สี่ชุดครับห้า เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ดและแปด แปด สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวครับ มาลุ้นกันครับสองตัวบนครับมาดูชุดสามตัวกันต่อครับชุดสามตัวผมนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวที่คำนวณนะครับหนึ่ง ห้า หก เก้าครับหนึ่ง ห้า หก เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขหนึ่งครับ ดึงเลขหนึ่งและดึงเลขหกวางในตำแหน่งหลักร้อยครับผมจะนำหนึ่งเลขหกมาจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดนะครับจะ มาสองสี่ชุดห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด แปด แปดจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ หนึ่งบางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดจะได้หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด หกบางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดจะได้หก ห้า เจ็ด หก ห้า แปด หก แปด เจ็ดและหก แปด แปด รวมทั้งหมดชุดสามตัวบน แปดชุดด้วยกันครับนี่คือชุดสามตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดดึงเด่นครับชุดเน้นชุดรองนะครับเนี่ยผม ในชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดนี้ชุดเน้นเน้นไปที่หนึ่ง ห้า แปดครับเน้นไปที่หนึ่ง ห้า แปดนะครับ เน้นหนึ่ง ห้า แปดรองไปที่หนึ่ง แปด แปดครับรองหนึ่ง แปด แปดเน้นหนึ่ง ห้า แปดรองหนึ่ง แปด แปดนะครับจากทั้งหมดแปดชุดเหลือที่สองชุดครับหนึ่ง ห้า แปดและหนึ่ง แปด แปดครับและในชุด สองตัวบนสี่ชุดครับห้า เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด แปด แปดครับชุดเด่นที่สุดนะครับเน้นห้า แปดครับเน้นห้า แปดรอง แปด แปดครับเน้นห้า แปดรองแปด แปดนี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้ายสามตัวและสองตัวของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอย ปกติงวดล่าสุดครับ วันที่สี่ธันวาคมออกเจ็ดห้าครับล่าสุดนะครับออกเจ็ดห้าครับมาดูที่หลักสิบครับหลักสิบผมได้นำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณมาแล้วสี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณได้มีสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าหลักหน่วยครับ นำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณและสี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณได้มีสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดนี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยนะครับในหลักสิบสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าผมดึงเด่นสองตัวครับดึงเลขสามครับดึงเลขสามและดึงเลขแปดครับบางหลักสิบครับและหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดผมดึงเด่นสองตัวครับดึงเลขเจ็ดครับดึงเลขเจ็ดและดึงเลขแปดวางที่หลักหน่วยครับฉะนั้นนะครับในชุดสองตัวล่างครับ ชุดสองตัวล่างชุดเด่นครับผมจะนำหลักสิบสองตัวสามและแปดจับคู่หลักหน่วยสองตัวเจ็ดและแปดครับย้ายชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ก็มีสาม แปด มีสาม เจ็ด สาม แปด แปด เจ็ด แปด แปด สี่ชุดครับสาม เจ็ด สาม แปด แปด เจ็ด แปด แปด สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นครับผมเน้นไปที่สาม แปดครับเน้นไปที่สาม แปดนะครับรองไปที่สาม เจ็ดครับรองสาม เจ็ดเน้นสาม แปดและรองสาม เจ็ดนี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้ายสองตารางของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติครับรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปครับผมจะสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณ เลขเด่นในชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับผมได้สรุปเลขเด่นสองตัวบนสองตัวล่างไว้ดังนี้นะครับสรุปนะครับเลขเด่นสองตัวบนสองตัวล่างที่ดึงเด่นมาครับก็จะมี ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด แปด แปดนะครับสาม เจ็ด สาม แปด แปด เจ็ด แปด แปดทั้งหมด สรุปแล้วจะได้แปดชุดครับแต่ในแปดชุดนี้ครับมีซ้ำกันอยู่ที่สองชุดนะครับแปด เจ็ดนะครับแปด เจ็ดและแปด แปดทั้งบนทั้งล่างครับแปด เจ็ดและแปด แปดครับฉะนั้นนะครับจะเหลืออยู่ที่นะครับหกชุดครับเท่ากับเหลือหกชุดครับ มีห้า เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด แปด แปด สาม เจ็ด สาม แปดครับจะเหลือที่หกชุดในหกชุดนี้ซ้ำกันสองชุด ชุดที่ซ้ำกันเด่นที่สุดนะครับชุดที่ซ้ำกันนะครับเด่นที่สุดนี่คือข้อมูลนะครับนี่คือข้อมูลเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยครับมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันว่าจะมาตามสูตรหรือไม่ครับในงวดล่าสุดครับในชุดแปดชุดนี้ครับถ้าย้อนดูในงวดวันที่ วันที่สี่ครับที่ลงคลิปไปครับในแปดชุดนี้ครับ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เก้า แปด เก้า เก้า เจ็ด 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 แปด เก้า เจ็ด เก้า แปดครับมาเข้าที่สี่ เก้า เก้า สี่ครับเลขท้ายสองตัว บนของหวยฮานอยปกติครับเข้าที่สองตัวบนของหวยฮานอยปกติส่วนในงวดนี้ ในงวดวันที่ห้าก็ต้องมาลุ้นครับจะมาหรือไม่ครับในแปด หกชุดนะครับนี่คือเลขท้ายสองตัวบนและสองตัวล่างครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับมาสรุปเลขเน้นครับเลขเน้นสามตัวบนเน้นไปที่หนึ่งห้าแปดครับสองตัวบนเน้นห้าแปด สองตัวล่างเน้นสามแปดครับมาดูชุดรองครับสามตัวบนรองไปที่หนึ่งแปดแปดครับสองตัวบนรองแปดแปด สองตัวล่างรองสามเจ็ดครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับมาดูที่เลขวิ่งครับ วิ่งบนครับเน้นเลขแปดครับวิ่งล่างเน้นเลขสามครับบนแปดล่างสามครับนี่คือเลขวิ่งครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวบนสองตัวล่างมีห้าแปด สามแปด แปดแปด แปด สามเจ็ดครับพร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจากผู้แปดสามสามแปดเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ห้าธันวาคมครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับ แนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบสิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับที่ผมได้ นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผล การออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้งวดประจำวันที่ห้าธันวาคมครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลงคลิปนี้ก็สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขจะเน้นลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ